เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Honda CRV Gen ห้า คันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับคันนี้รถขับ สี่ ห้า ที่นั่ง เลขไมล์เนี่ย เก้าหมื่น โลนะครับราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงไปเนี่ย หกเจ็ด แสนแล้วนะครับฝากพี่ๆเอาไว้ด้วยใครที่กำลังมองหารถครอบครัวเอาไว้ใช้งานนะครับฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับเป็นตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อนะฮะออปชั่นฟังก์ชันให้มาครบเลยมาพร้อมกับตัวซันรูฟด้านบนด้วยสวยมากนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างใหญ่นะครับเบาะพับได้แล้วก็ด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเนี่ยกว้างๆนะฮะมีแอร์หลังอะไรต่างๆมาครบผมจะพามาดูตัวซันรูฟด้านบนนิดนึงนี่ด้านบนนะฮะซันรูฟบานใหญ่มากเลยนะครับ สำหรับตัว อี เอส เนี่ยมีซันรูฟมาให้แบบนี้นะครับใครที่สนใจก็ฝากเอาไว้ด้วยคันนี้เนี่ยฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะรายละเอียดตัวรถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับเข้ามาวันนี้วันแรกตามเข้ามารับชมในคลิปเต็มได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ honda นะครับวันนี้อยู่กับผมเต้เพชรยนต์นะครับแล้วก็วันนี้ผมพามาอยู่กับรถอเนกประสงค์รถครอบครัวขนาดใหญ่หรือที่เรียกกันว่า เอส ยู วี อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้เป็น Honda CRV Gen ห้า ตัวท็อปนะครับ สองจุดสี่ อี เอส นะครับตัวท็อปเนี่ยง่ายๆเลยจะมีสลูปมานะฮะแล้วก็คันนี้ขับสี่เนาะเป็นห้าที่นั่งนะครับตัวท็อป เดี๋ยวพาวนดูบอดี้รอบคันก่อนแล้วกันนะฮะคันนี้มาเป็นบอดี้สีขาวนะครับ Gen ห้า Minor Change ปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับอีกแล้วเดี๋ยวพาวนดูก่อน เลขไมล์คันนี้หลักหมื่นนะฮะไมล์เก้าหมื่นโลนะครับราคาค่าตัวเนี่ยแปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับเรทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดสัญญาใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยผมแปะเบอร์ไว้ให้ที่ด้านล่างตลอดคลิปนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า จะเป็นการโทรมาหรือแอดไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะฮะรถเนี่ยจอดอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งนะครับใครที่อยู่กรุงเทพหรือว่าปริมณฑลเนี่ยผมแนะนำเลยนะฮะเดินทางมาดูรถตัวเองได้มาไม่ยากนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดู detail คันนี้กันหน่อยนะครับสำหรับ Honda CRV Gen ห้า นะครับ สองจุดสี่ อี เอส Minor Change คันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ เก้าหมื่น โล ราคาค่าตัว แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เรทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดอายุสัญญานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันหน่อยนะฮะไฟหน้าเนี่ย มาเป็นแบบ Full แอล อี ดี นะฮะไฟหน้ามาเป็น Full แอล อี ดี แบบนี้ไฟต่ำไฟสูงไฟ Daylight นะครับเป็น แอล อี ดี แล้วก็รวมไปถึงตัวไฟตัดหมอกด้านล่างด้วยนะฮะคู่หน้าก็มาเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกันแบบนี้นะฮะด้านหน้า ผิวพรรณเนี่ยเดิมสวยเลยนะฮะกระจังหน้าแบบนี้ตัว Minor Change แล้วก็ป้ายทะเบียนเนี่ยแปดสองสามให้ป้ายนี้ไปด้วยเลยนะครับป้ายทะเบียนแบบสามหลักนะครับสำหรับตัวกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวมาเรียบร้อยเป็น แอล อี ดี เช่นกันนะครับเดี๋ยวมาดูตัวล้อแม็กกันหน่อยนะสำหรับตัว อี เอส ล้อแม็กเนี่ยเขาจะเป็นลายเฉพาะของเขาเลยนะฮะลายนี้จะมากับตัว อี เอส เท่านั้นนะครับ ล้อแม็กเนี่ยมาเป็นขอบ สิบแปด นะฮะแล้วก็ซีรีส์ยางเนี่ยสองสามห้า หกสิบนะครับก็จะอ้วนๆแบบนี้นะฮะขับก็นุ่มนวลเหมือนกันนะฮะสำหรับ CRV เนี่ยขับขี่ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับดิสเบรกคู่หน้าคู่หลังให้มาครบนะครับในส่วนของตัวด้านในตรงนี้โช้คอัพสปริงนะฮะตรงนี้ก็ติดเรื่องความสะอาดนะพี่นะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้มีการปรับสภาพนะครับสำหรับตัว สองจุดสี่ อี เอส เป็นตัวท็อปก็จะมีตัวของ LaneWatch มาให้ที่กระจกมองข้างตรงนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูด้านในนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยซันรูฟมีมานะ ซันรูฟให้มาแบบนี้นะครับตัวเสารับสัญญาณด้านหลังมาเป็นแบบ shark fin นะครับสันเหลี่ยมคมตัวรถเนี่ยสวยเลยคันนี้นะฮะไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มมา หลักๆคันนี้เนี่ย เก็บงานนิดหน่อยเดี๋ยวผมให้ดูก่อนเลยนะฮะก็จะมีร่องรอยมาแบบนี้ด้านหลัง เล็กน้อยนะครับถือว่าเล็กน้อยในเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะครับสบายใจได้แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นรถประวัติศูนย์ด้วยมีแท็กห้อยอยู่นะคันนี้เข้ามาล่าสุดเลยนะครับภายในสวยเดิมสะอาด ซันรูฟสวยมากนะครับอ่ะเดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างก่อนในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานด้านในเนี่ยเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับมาไล่ดูรายละเอียดต่างๆก่อนสำหรับแผงประตูสวยเดิมนะครับพักแขนพักศอกบุนุ่มมาแบบนี้ตรงนี้หุ้มหนังมาเดินได้ stitching มาเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้ มาไล่ดูซอกกันหน่อยนะครับตรงนี้ กับบันไดทางขึ้นลงนะฮะก็มีริ้วรอยมาบ้างนะครับตรงนี้เดี๋ยวยังไงก็ผมมีการขัดเคลือบสีแล้วก็สปาภายในอบโอโซนให้อยู่แล้วนะครับตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ทุกอย่างสวยเดิมนะครับสวยเหมือนใหม่นะครับแล้วก็รถต่างๆเป็นโครงสร้างเดิมนะครับคันนี้เป็น สองจุดสี่ อี เอส เนาะก็รหัสเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็น เค ยี่สิบสี่ วี ห้า นะครับเป็น เค ยี่สิบสี่ ตัว หัวน็อตฝั่งเสา บี ตรงนี้ก็ไม่มีรอยขันไขนะครับสติ๊กเกอร์ แอร์แบ็กนะฮะรวมไปถึงตัวกลอนประตูเดิมนี่อยู่ครบแบบนี้สวยๆนะครับ มาดูฝั่งผู้โดยสารตอนหลังหน่อย กระจกต่างๆนะครับพี่ๆคันนี้ก็ได้เป็นกระจกเดิมรอบคันนะฮะจะมีโลโก้ Honda อยู่แบบนี้รอบคันเลยกระจกไม่มีการแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนมานะครับทุกอย่างเดิม เข้ามาวันแรกเนี่ยสวยเดิมเลยนะฮะสวยใหม่ด้วยสำหรับด้านในเนี่ยตัวเบาะไม่มีปีแตกขาดนะฮะสวยมาก มาดูตัวฝั่งเสา บี ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับ บันไดทางขึ้นลงนะฮะด้านล่างตรงนี้ แบบนี้นะครับ กลอนประตูเดิม นะฮะกลอนประตูเดิม แล้วก็แผงประตูด้านหลังนะครับ สวยๆไม่มีตำหนิ ขออภัยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ตัดไปนะพอดีผมมีสายเข้านะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะครับสำหรับตัวล้อหลังก็จะเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้าเลยนะครับได้มาเป็นดิสเบรกเช่นกันนะฮะสำหรับตัวล้อก็มีรอย มีรอยขูดๆมานิดหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่ได้เยอะนะพวกนี้ขัดออกอยู่แล้วนะครับล้อเนี่ยภาพรวมถือว่าสวยเลยนะครับตัวล้อเดี๋ยวขัดให้ใหม่ๆตัวโช้คอัพด้านหลังก็ไม่ได้มีรอยรั่วซึมนะครับไม่มีรอยรั่วซึมแบบนี้ มาดูด้านท้ายกันหน่อยดีกว่านะครับ สวยมากด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็นแบบโคมสีแดงแล้วก็อมดำมาแบบนี้นะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบเส้น แอล อี ดี Light Guiding นะครับ แบตด้านหลัง AWD นะครับ All Wheel Drive นั่นเองนะฮะ แล้วก็รวมไปถึงแบต CRV นะครับ iVTEC ทุกอย่างครบเลยนะฮะ ด้านหลังไฟเบรกดวงที่ สาม ด้านบน Built in มา กล้องถอยมีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัวฝาท้ายที่เป็นไฟฟ้านะครับสำหรับตัว ห้า ที่นั่งเนี่ย ด้านหลังก็จะมีช่องเก็บสัมภาระที่กว้างใหญ่มากๆนะครับ แบบนี้รวมไปถึงการพับเบาะปรับฟังก์ชันตามการใช้งานด้านหลังตรงนี้ได้อีกต่างหากนะครับ เบาะเนี่ยสามารถพับลงไปแบบแฟลตได้เลย ก็จะเป็นพื้นแบบราบเรียบเลย สามารถขนโต๊ะขนจักรยานขนเก้าอี้ต่างๆ ได้หมดนะฮะตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยใครที่กำลังมองหารถเอาไว้ใช้งานในครอบครัวนะฮะหรือว่าจะใช้เดินทางช่วงปีใหม่ตอนนี้ยังทันนะพี่นะใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะฮะติดต่อมาหาผมนะครับก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะจัดไฟแนนซ์ยังอนุมัติทันหรือว่า จะเป็นการซื้อสดก็ผมรีบเตรียมรถให้รับรถได้ก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่แน่นอนนะครับมาดู ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังด้านในหน่อยนะครับตัวเบาะเนี่ยสวยใหม่เลยนะครับสวยใหม่เลยคันนี้ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะพี่นะผ่อน หมื่นห้าพัน นะครับ ไฟเก๋งด้านหลังมาเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับแบบนี้ ตัวเบาะสวย ไม่มีปีแตกขาดแล้วก็ที่พักแขนมีมาให้ใส่แก้วได้ด้านหลังมีแอร์หลังนะครับช่องเสียบ ยู เอส บี สองตำแหน่งครบ สำหรับตัวซันรูฟด้านบนเนี่ยกระจกค่อนข้างที่จะบานใหญ่มาเป็นสองบานแบบนี้เกือบจะเป็น panoramic glass แล้วนะฮะทำให้ ทัศนวิสัยนะฮะเวลานั่งของ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยดูโปร่งโล่งแล้วก็สบายมากนะครับในการนั่งอ่า เดี๋ยวผมจะ มาฝั่งคนขับสักนิดนึงนะฮะมาฝั่งคนขับสักนิดนึงนะครับ แผงประตูนะฮะแผงประตูกระจกเนี่ยเป็นไฟฟ้าสี่บานนะครับออโต้ทุกบานแล้วก็ พับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับเลนไฟฟ้ามี Memory Seat มาให้สองตำแหน่งนะครับตัวเบาะไฟฟ้าคนขับมีปรับด้านหลังได้นะครับสำหรับฝั่งเสาบีตรงนี้กรประตูเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางสติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบเลยแล้วก็หัวน็อตสวยเดิม เดี๋ยวขออนุญาตพาขึ้นมาบนตัวรถสักนิดนึงนะฮะมาดูด้านในกันหน่อย มาดูด้านในกันหน่อย ผมขออนุญาตติดเครื่องเลยนะฮะ Push Start มีมานะครับจะมีปุ่ม Start อยู่ด้านข้างตรงนี้แล้วก็มีเปิดฝาท้ายนะครับ Traction Control อยู่ด้านข้างตรงนี้ นะฮะ ตัวดีไซน์มาตรวัดเรือนไมล์เนี่ยจะมาเป็นหน้าจอแบบดิจิตอล แอล อี ดี แบบ Full แอล อี ดี แบบนี้เลยนะฮะก็จะ เดี๋ยวผมกดก่อนนะ อึ๊บ อ่ะมาดูเลขไมล์กันหน่อยนะฮะเลขไมล์เนี่ย เก้าหมื่นสี่พัน โลนะครับราคาค่าตัวคันนี้เนี่ย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับพวงมาลัยมีตัว cruise control มานะฮะแล้วก็เป็นแบบ multifunction รับสายวางสายได้สั่งงานด้วยเสียงได้พวงมาลัยดีไซน์มาเป็นแบบสามก้านนะครับแบบนี้ตัว Paddle Shift ด้านหลังไม่มีมาให้นะครับปัดน้ำฝนกับไฟหน้ามาเป็นแบบออโต้เรียบร้อยแล้วแล้วก็คันนี้มาพร้อมกับ Lane Watch นะฮะตัว สองจุดสี่ อี เอส นะครับเวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับก็จะมีภาพในมุมอับเนี่ยแสดงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นการทำงานของตัว Lane Watch นะฮะแล้วก็คันนี้ประวัติศูนย์นะพี่นะเข้าศูนย์มาเมื่อตอน แปดหมื่นสี่พัน โลนะครับคันนี้เข้าศูนย์ตลอดไม่ต้องห่วงนะครับหน้าจอทัชสกรีนแท้เดิมโรงงานนะครับดีไซน์แบบ built-in มาแบบนี้สวยเดิมน่าใช้มาดูตัวหน้าจอกันหน่อยนะฮะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัว Navigator โรงงานมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกล้องถอยก็มีมาให้เชื่อมต่อมือถือได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ กล้องถอยให้มาก็ค่อนข้างชัดเจนนะฮะแบบนี้ ตัวแอร์ได้มาเป็นแบบ Air Auto Dual Channel ปรับแยกอุณหภูมิได้นะครับมีอุณหภูมิบอกอยู่ที่ด้านบนตรงนี้สองข้างนะครับปรับแยกซ้ายขวาได้เลยตัวเกียร์นะฮะฐานเกียร์ก็จะอยู่ด้านบนแบบนี้เนาะตามสไตล์ CRV มี Econ Mode นะครับเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้สองพอร์ตนะครับรวมไปถึงตัว Wireless Charge มีมาให้ตรงนี้ ที่ใส่แก้วนะครับตรงนี้สองใบ เอ่อเกียร์ CRV เนี่ยพอขึ้นมาอยู่ด้านบนนะฮะทำให้ตัวคอนโซลกลางตรงนี้เนี่ยเอ่อสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะตรงนี้ อืม ประมาณนี้นะฮะสำหรับด้านในก็ดีไซน์ตกแต่งไปเป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยลายไม้ตัวกระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับด้านบนก็มาพร้อมกับซันรูฟ ใหญ่ๆแบบนี้ ใช้งานได้ปกติ นะครับ บานใหญ่มากนะฮะสำหรับตัวซันรูฟ ม่านก็เป็นไฟฟ้านะครับสำหรับด้านบนเป็นแบบออโต้ด้วย นี่ ปรึบอ่ะ สวยงามน่าใช้นะครับใครที่สนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับผมฝากไว้ด้วยนะพี่นะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน สำหรับคันนี้ขอย้ำอีกรอบนึงนะครับ CRV Gen ห้า สองจุดสี่ อี เอส นะครับตัวท็อปขับ สี่ ห้า ที่นั่งบอดี้สีขาวแบบนี้นะครับฝากเอาไว้ด้วย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาหน้าสักครู่หนึ่งนะฮะ รถเพิ่งเข้ามานะฮะก็ ด้านในห้องเครื่องอาจจะยังไม่ได้สะอาดมากนะครับเพราะว่ารถยังไม่ได้ทำการปรับสภาพ นะครับอ่ะมาดูกันเลยนะครับหน้าตาเครื่องยนต์ เค ยี่สิบสี่ นะครับก็เป็น Dream Earth นะแบบนี้ มาไล่ดูโครงสร้างดีกว่านะครับ ความสะอาดอาจจะยังไม่มีนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาขออภัยด้วยนะครับเบ้าโช้คต่างๆเนี่ยเดิมแน่นอนดูซีลได้เลยเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับแล้วก็ไฟหน้าก็เป็น part เดิมจากสแตนเล่นะครับด้านซ้าย ด้านขวา แบบนี้นะครับเบ้าโช้คสวยเดิม ฝากไว้ด้วยนะฮะ ใครที่สนใจนะครับ คันนี้เดี๋ยวสักประมาณสัก สองสาม วันนะครับ ปรับสภาพเสร็จสวยแน่นอนนะครับ ฝากไว้ด้วยใครที่สนใจ Honda CRV นะครับ Gen ห้า สองจุดสี่ อี เอส คันนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ติดต่อมาได้เลยนะฮะ เลขไมล์ เก้าหมื่น โลกับราคาค่าตัว แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เลทผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดสัญญานะครับ เบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้ว สำหรับวันนี้ผมเต้เพชรยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ